เขาว่ากันว่า ถ้าจะเขียนบทให้ดี ต้องนั่งสมาธิอยู่กับตัวเองคนเดียวเงียบๆ ไม่ก็ออกจากห้องไปสูดอากาศธรรมชาติ อ้าวครูสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะหนูพลอยไม่เจอกันนานมากสบายดีนะคะ
หนูก็เรื่อยๆค่ะครู ก็สบายดี ไม่เจอครูตั้งนาน ครูยังดูสดใสร่าเริงอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะครูก็เรื่อยๆนะคะวันนี้ว่างๆก็มาชวน อ่าให้เด็กๆมานั่งฟังนิทานกัน เด็กๆก็มาฟังนิทานวันไหนครูว่างครูก็จะมาเล่าค่ะวันนี้ถ้าหนูสะดวก มาฟังนิทานกับเด็กๆได้นะคะเชิญค่ะ
จะยินดีมากเลยค่ะ
ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในเมืองที่มีความพลุกพล่านมีชายคนหนึ่งชื่อว่านัท เขาเนี่ยเป็นคนที่ ชอบความสมบูรณ์แบบ เขามักจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอยู่เสมอ
เฮ้ยได้เลื่อนขั้นน่ะ อ๋อจริงเหรอ เออมาดูดิ
ไหนอ่ะ
จริงปะเนี่ย จริงดิ เนี่ย อุ๊ยยินดีด้วย
โอ้ย
สองแสนนะเออ
อุ้ยจริงเหรออุ้ย
เออ เดี๋ยววันนี้เลี้ยงหมูกระทะ อย่าลืมนะ สัญญาแล้วนะ ดีมาก ยินดีด้วยนะ
อ้าว นัท ไม่ทานข้าวด้วยกันก่อนเหรอ
ยังแม่ต้องรีบไปทำงานละ
สนใจดูก่อนไหมคะ สนใจดูก่อนไหมคะ
นัด
หืมว่า
เย็นนี้ว่างปะ
เย็นนี้ไม่ว่างเลยอ่ะ ดูดิงานกองเต็มโต๊ะเลยอ่ะ
เอานะวางไว้ก่อนเราไปเที่ยวกันไป
มันไม่เป็นไรอ่ะ
ไป ไป
จะกลับกันแล้วเหรอ กลับแล้วนี่
กลับแล้ว
ถึงเวลาแล้วเลิกงานนะ
เจอกันพรุ่งนี้นะบ๊ายบาย
บาย
หญิงสาวที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยก็ไม่เคยที่จะไม่ทักนัดเลย ทุกวันที่นัดเดินผ่าน เธอก็จะทักนัดอย่างยิ้มแย้มแจ่มใส จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งนัดก็มีความรู้สึกว่าใจอ่อน ก็ หันไปคุยกับหญิงสาวคนนั้น
เธอดูเครียดๆนะ บางทีของที่เธอตามหาอาจจะอยู่ในร้านนี้ก็ได้
ผมว่า ร้านนี้คงไม่มีของที่ผมต้องการแล้วนะ
อ้าว นัด ไม่ทานข้าวด้วยกันก่อนเหรอ
เย็นนี้ว่างปะ
นี่ผมเหรอ ทำไม ชีวิตมันดูว่างเปล่า ทั้งที่ผมก็พยายามมาตลอด
ชีวิตเธอไม่ได้ว่างเปล่าหรอก เธอแค่มองข้ามสิ่งที่สำคัญไปมากกว่า กระจกเนี่ยไม่ได้แสดงถึงสิ่งที่เธอขาด แต่มันแสดงถึงสิ่งที่เธอมองข้ามไป
ขอบคุณนะ
อืม
นัดเริ่มมองความเป็นไปรอบตัวเอง นัดเริ่มให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเอง ให้ความสำคัญกับครอบครัว ให้ความสำคัญกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ ทำให้เขาเนี่ยเกิดความรู้สึกว่าเขามีความสุขขึ้น ในที่สุดนัดก็เลยรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสุขเนี่ยไม่ได้อยู่ไกลจากตัวเขาเลย ความสุขที่แท้จริงอยู่ใกล้ๆกับตัวเขานั่นเอง นี่ไงคะ หนังสือเล่มนี้ไง ที่ครูนำเอาแนวคิดในหนังสือเนี่ยแล้วก็มาทำเป็นเรื่องเล่าให้กับพวกเราได้ฟังกัน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระราชนิพนธ์ไม่ได้มุ่งเน้นเพียงแต่ความบันเทิง แต่ยัง มุ่งเน้นในเรื่องของสอดแทรกแนวคิดในการดำเนินชีวิตที่มีคุณภาพให้กับพวกเราด้วย
ความบันเทิงเชิงยุทธศาสตร์เหรอ น่าสนใจจังเลยแฮะ
เอาละค่ะ เรื่องที่ครูเล่าวันนี้อย่าลืมนำไปปรับใช้กันนะคะ ตั้งใจเรียน ทำให้เต็มที่ วันนี้เรากลับกันเถอะค่ะ ไป กลับกัน
ขอบคุณนะคะครู
ค่ะว่าแต่ขอบคุณเรื่องอะไรคะ
ก็ ขอบคุณที่ครูเล่านิทานดีๆให้หนูฟังไงคะ
อ๋อค่ะ เดี๋ยวลองเอาหนังสือเล่มนี้ไปอ่านดู แล้วในหนังสือเนี่ยก็จะมีเรื่องราวที่หนูสามารถเอาไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตได้อีกหลากหลายแง่มุมเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะครูจะเก็บไปอ่านนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วเดี๋ยววันหลังถ้าว่างๆ หนูก็มาฟังนิทานกับน้องๆได้นะคะ
ได้ค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะ
ค่ะ ค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปไปกันไปกัน
ขอบคุณคุณครูที่เล่านิทานให้ฟังนะคะ ขอบคุณแนวคิดแบบความบันเทิงเชิงยุทธศาสตร์ และขอบคุณตัวเองที่ได้ลองออกมาข้างนอกบ้างแล้วพบครู คุณครูยังร่าเริงและมีแนวคิดใหม่ๆอยู่เสมอ แนวคิดนี้คงทำให้หนูได้จุดประกายงานเขียนของหนูได้ไม่น้อยเลยนะคะ